ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ munkong gadget รีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีหูฟัง true wireless ตัดเสียงรบกวนมาจากแบรนด์ High End นั่นก็คือ B&O EQ นั่นเองครับ B&O ครับผมคือแบรนด์ High End อีกแบรนด์หนึ่งที่ต้องขอบอกได้เลยว่าผลิตอะไรแต่ละอย่างออกมานะพรีเมียมสุดๆครับผมเสียงของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะ เวทีกว้างแบบสุดใจ ต้องขอบอกเลยว่าใครก็ตามที่ชอบเวทีเสียงกว้างๆที่เป็น True Wireless เนี่ยตัวนี้เลยครับ ในส่วนของวัสดุของเขาเขาใช้เป็น Anodized Aluminum ผิวในการสัมผัสของตัวหูฟังเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่นุ่มและมีความพรีเมียมครับหูฟังตัวนี้ดีไซน์โดยคุณโทมัสเบนเซนซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังจากประเทศเดนมาร์กนอกเหนือจากวัสดุที่พรีเมียมสวยงามของเขาแล้วนะครับมันยังสามารถช่วยในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นและกันเหงื่อในระดับ IP54 ได้อีกด้วยครับ น้ำหนักหูฟังจะอยู่ที่ข้างละ 8 กรัม ส่วนตัวเคสจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 50 กรัมครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อของเขามาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ 5.2 สามารถเชื่อมต่อได้อย่างเสถียรภาพและ pairing ได้อย่างรวดเร็วมากครับ ในส่วนของ Codec Support ก็จัดให้คุณแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น SBC AAC aptx Adaptive ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่ถ้าเราเปิด Noise Cancelling เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ราวๆ 6 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าหากว่าปิด Noise Cancelling จะสามารถใช้งานได้ราวๆ 7 ชั่วโมงครึ่ง ในการชาร์จเคสหูฟังเราสามารถชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C และหูฟังตัวนี้ยังรองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบ wireless ได้อีกด้วยครับ หากคุณรีบแล้วก็หูฟังตัวนี้สามารถชาร์จแบตในเวลา 20 นาที และสามารถใช้งานได้ 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ ในเรื่องของเสียงที่เขาล่ำลือกันว่ามีเวทีเสียงที่กว้างและมีเสียงที่ดีมากๆเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขามาพร้อมกับ Driver Electrodynamic 6.8 มิลลิเมตรนั่นเองครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนอกเหนือจากตัวหูฟังและตัวเคสแล้วเนี่ยเขาก็จะแถมเป็นสายชาร์จ USB Type C พร้อมกับซิลิโคน Ear Tip 4 ไซส์ XS ซึ่งเป็นไซส์เล็กพิเศษ S M และก็ L พูดถึงเรื่องจุกหูฟังแล้วก็ต้องขอบอกได้เลยครับผมว่า B&O EQ เนี่ยออกแบบทั้งตรงหูฟังและจุกหูฟังให้สามารถใส่ได้อย่างสบายและก็fitting ที่ดีมากๆเลยครับ โดยที่การออกแบบของเขาไม่ว่าจะเป็นตรงหูฟังกับตัวจุกเนี่ยสามารถช่วยในการซีลเสียงได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เปิด noise cancelling ก็ตามนะครับและถ้าหากเราเปิด noise cancelling เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มระดับในการตัดเสียงรบกวนให้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับ พูดถึงเรื่องการควบคุมแล้วหูฟังตัวนี้สามารถควบคุมได้ผ่านระบบสัมผัสครับ จากที่ทีมงานของเราได้ไปลองมานะครับ ต้องขอบอกได้เลยว่ามัน touch ติดง่ายมากๆ ไม่ดื้อเลยครับ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยของตัวหูฟังของเขานั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองครับ โดยที่ไมโครโฟนของเขาครับผมจะเป็นแบบ 6 mem และเป็น polar pattern แบบ omnidirectional ซึ่งตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะ beam directional for speech นั่นก็หมายความว่าเขาจะ beam ในส่วนที่เราต้องพูดคุยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราส่งไปยังห้อง test กันเลยดีกว่าครับผมเราจะทำการ test delay YouTube และที่สำคัญก็คือ test ตัวไมค์ครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมว่าเจ้าตัว B&O EQ นั้นสามารถทำได้ดีขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาดีๆ3ทุ่มวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ กับ live premiere ประจำวันนี้นะฮะ โดยวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับตัว ทั้งหูฟังนะครับ แล้วก็เป็นลำโพงนะครับ จากทางแบรนด์ที่ชื่อว่าฮาคินั่นเองครับผม ต้องบอกก่อนว่าฮาคิเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับเขาก็คือแบรนด์ฮาวิดนั่นเองครับ โดยเขาเนี่ยเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่นะครับ เพื่อให้จำได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่เคยถามเขาเหมือนกัน
และนี่ก็คือเสียงของไมโครโฟน 6 ตัวจากทาง B&O แบบ Omnidirectional นั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกได้เลยว่านี่ขนาดผมใส่แมสอยู่นะ มันชัดมากๆเลยนะครับ หากใครก็ตามเนี่ยที่มีการติดต่อคุยงานบ่อยๆนะครับผมในทาง นอกสถานที่เนี่ยผมว่าตัวนี้เหมาะมากเพราะว่าเขาจะดูดเสียงในการพูดได้ดีมากๆครับ
ต่อมาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเสียงดีกว่าครับ น้ำเสียงของ EQ นั้นจะมีรายละเอียดที่สูงมาก เวทีเสียงยังทำออกมาได้กว้างขวางอีกด้วยครับ เสียงกีตาร์และเครื่องสายอื่นๆเนี่ยจะมีความกระจ่างใสมาก ขนาดความใหญ่ของเสียงก็มีความเด่นชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เสียงนักร้องก็มีความอ่อนหวานแถมยังสะอาดหมดจดอีกด้วยครับ ไม่มีความขุ่นหมองเจือปนอยู่เลย เสียงแหลมก็มีทั้งความเคลียร์และมีประกายเสียงที่ละเอียดเป็นเม็ดฝอย มีความระยิบระยับ แต่กลับไม่มีความหยาบสากเสี้ยน หรือเสียงที่แผดให้เห็นเลยครับ เบสของรุ่นนี้นั้นไม่ได้มาแน่นกระแทกกระทั้นเหมือนกับ E8 Sport นะครับ รุ่นนี้จะมีเบสที่ลูกกลมและชัดกว่า แต่ถ้าลองได้เปิดไปฟังเพลงที่มีแรงปะทะเบสเยอะๆ ความหนักแน่นก็จะมีพอตัวเลยครับ และถ้าหากว่าถามว่าฟังเพลงแนวไหนเหมาะที่สุด หลังจากที่ผมไปลองฟังมานะครับ ต้องขอบอกเลยว่ามันสามารถฟังได้ทุกแนวเลยครับ ในการฟังเพลงแบบ overall ครับผมหลายแนวเพลงที่มีความแตกต่างกันเนี่ยก็สามารถเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะคูสติก ป๊อป R&B Vocal ไปจนถึงร็อกแบบสบายๆครับ เสียงตามสไตล์ B&O หากใครชอบอยู่แล้วก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ ในส่วนของตัว Noise Cancelling หูฟังตัวนี้ก็สามารถทำผลงานได้ดี ไม่แพ้กับหูฟังแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์อื่นเลยครับ ให้สรุปเลยนะครับผมหูฟังตัวนี้ก็เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นและก็น่าจับตามองอย่างมาก ใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับ B&O อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ถือว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่พิถีพิถันตามสไตล์ B&O แบตเตอรี่ที่อึดมากๆสำหรับหูฟัง True Wireless Driver Dynamic Electro ซึ่งเป็น driver ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ และก็บลูทูธที่เชื่อมต่อได้เร็วมากๆเป็นเวอร์ชันล่าสุด รวมไปถึงการกันน้ำกันฝุ่นอีกด้วย ต้องขอบอกได้เลยว่านี่คือหูฟัง True Wireless High End จาก B&O ที่ครบเครื่องที่สุดเลยครับ โดยที่ราคาของหูฟังตัวนี้จะอยู่ที่ 15,900 บาท คุณสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์munkong gadget .com หรือทาง Shopee หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงครับ สวัสดีครับ